เราต้องวิเคราะห์จุดดีของสมุทรปราการให้ได้ก่อน แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์จุดด้อยของสมุทรปราการ เราถึงจะเห็นว่าสมุทรปราการควรที่จะพัฒนาไปทางไหน จุดดี ของคนสมุทรปราการ คือคนสมุทรปราการครับ
พิธาเดินหน้ากลยุทธ์หาเสียงรักษาเขตเดิมรุกเขตใหม่ชวนประชาชนจับตาการหาเสียงพร้อมเปิดตัว7ว่าที่ผู้สมัครสสสมุทรปราการ 25 กันยายนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองเลขาธิการพรรคร่วมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน7เขตเลือกตั้งที่สนามฟุตบอล2สิงห์อารีนาสปอร์ตคลับซึ่งสมุทรปราการเป็นอีกจังหวัดยุทธศาสตร์เป้าหมายรองจากกรุงเทพมหานครโดยมีว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง7คน7เขตเลือกตั้งนอกจากนายวุฒินันท์บุญชูสสเขตซึ่งเป็นสสคนปัจจุบันเขต4และได้รับเลือกให้สมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งได้แก่นางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์นางสาวรัชนกสุขประเสริฐนายพิชัยแจ้งจันยาวงศ์นางสาวนิตยามีศรีนายวีรพัฒน์คันทะและนายบุญเลิศแสงพันธ์ นายพิธากล่าวถึงสถิติที่ชาวสมุทรปราการ25%เลือกพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันคือพรรคก้าวไกลจึงเชื่อว่าเป็นความนิยมของพรรคก้าวไกลพร้อมย้ำถึงกลยุทธ์การหาเสียงคือการเตรียมคนและนโยบายเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายรักษาเขตเดิมรุกเขตเพิ่มใหม่แม้เป็นหน้าใหม่สำหรับคนดูข่าวแต่สำหรับคนพื้นที่มั่นใจว่าว่าที่ผู้สมัครลงพื้นที่ล่วงหน้าเป็นปีและช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยตนเองต้องการเห็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคเข้าไปทำงานอย่างไร้รอยต่อในสภาผลักดันกฎหมายสิ่งแวดล้อมและกฎหมายแรงงานเนื่องด้วยสมุทรปราการเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมเปลี่ยนรายได้รายวันให้เป็นรายเดือนและสิทธิลาคลอดเพิ่มขึ้นรวมถึงรัฐสวัสดิการ สำหรับการหาเสียงให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าต้องระวังเรื่องรายละเอียดโดยมอบทีมกฎหมายพรรคให้ศึกษาอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ตกม้าตายง่ายๆพร้อมเชิญชวนประชาชนจับตาการหาเสียง 180 วัน ว่าจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่โดยเฉพาะคนที่เป็นรัฐบาลอยู่ นายพิธายังกล่าวถึงโพลสำรวจความเห็นอันดับ 3 ชูพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นว่ายังมีคนที่ตัดสินใจเพิ่มขึ้นมากทั้งเรื่องพรรคและตัวบุคคลโดยเป็นสิ่งเตือนใจให้ตนเองและพรรคก้าวไกลต้องทำงานให้หนักขึ้นและเป็นโอกาสที่จะทำงานเพื่อซื้อใจประชาชนว่าพรรคก้าวไกลคือคำตอบที่ประชาชนต้องการในปีหน้า
นะครับว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันต้องทั้งเลือกตั้งใหม่แล้วก็ทั้งรัฐธรรมนูญใหม่ไปด้วยตัวนะครับนั่นก็คือโปรเจกต์ที่เราใช้ชื่อว่า resetthailand.org ในการร่างประชามติเพื่อที่จะมีไพ่ใบใหม่แล้วก็ข้ามสวให้เกิดการทำรัฐธรรมนูญแบบใหม่นะครับแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่จะได้ทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าไปได้สักที ผมอย่างที่บอกนะฮะคิดว่าถึง บุคคลจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยแต่น้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะความยากจนความเหลื่อมล้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ยังเหมือนเดิมนะปัญหาเศรษฐกิจค่าเงินบาทอ่อนก็ยังเหมือนเดิมผมก็เลยยังคิดว่าเราต้องใช้เวลานี้ในการโฟกัสกับตัวเองแล้วก็ในการหา คำตอบหาทางออกให้กับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเหล่านี้ที่รัฐบาลส่วนใหญ่ยังอยู่ในวงเวียนในการที่จะรักษาอำนาจครั้งต่อไปผ่านการเลือกตั้งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าประชาชนจะจับตาผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 30 กันยายนนี้ปมวาระนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้ำว่าอย่าหลงคน เพราะแม้จะเปลี่ยนบุคคลแต่ระบอบเดิมยังอยู่ทั้งความยากจนของประชาชนน้ำท่วมปัญหาค่าเงินบาทอ่อนทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน